ฮัลโหล hi hi ทักทายทุกคนด้วยนะคะ กลับมาพบกันอีกแล้วกับเกม MyLittlePony นะคะ และวันนี้ก็ถึงวันที่เราทุกคนรอคอยแล้วสำหรับอีเวนต์ใหม่นะคะ จะมาจริงไหมเนาะทำไมพื้นที่ยังถูกล็อกอยู่ 6 โมงเย็นนะคะ จะมาตอนนี้ก็ 5:59 นาทีแล้ว เราจะมา ดูกันนะคะ ตอนนี้เห็นไหมทุกคน มีองครักษ์ปราสาทเซนทอร์กับราชาวอแรกมาลดราคารอแล้วนะคะ 490 น่าซื้อมาก องครักษ์ปราสาทเซนทอร์นะคะ เราตั้งใจจะซื้ออยู่แล้ว แล้วยิ่งมาลดราคาอีกเหลือ 490 อีกยิ่งน่าซื้อเข้าไปใหญ่ แต่ว่าน่าเสียดายตรงที่ เรานะคะ เอาเพชรไปซื้อไบส์ไมล์ที่คริสตัลเอ็มพายไปแล้ว ก็เลยเหลือเพชรแค่ 203 เม็ดนะคะ นี่นะคะ ก็เริ่มมี ตัวละครที่เกี่ยวข้องกับอีเวนต์นะคะ มา ลดราคารอเราแล้วนะทุกคน อยากได้ราชินีเฮดอนมาก อยากได้จริงๆนะ อันนี้ถ้ำเวทมนต์เป็นของตกแต่งเขา ชอบจำผิดตลอดว่าถ้ำเวทมนต์เป็นร้านค้านะคะ ไหนมีที่ไหนลดราคาอีกไหม ว้าว ที่ไรแอปเปิลก็มีของมาลดราคานะคะ อุ้ยตอนนี้ก็6 โมงแล้วไหนมาดูซิอีเวนต์มาอย่าง อุ้ยทำไมเครื่องเรายังไม่ขึ้นอีเวนต์อีกเนี่ย เดี๋ยวขอไปเข้าเกมออกใหม่แป๊บหนึ่งนะทุกคน มาเรามาเข้าเกมใหม่ มาดูซิ อีเวนต์จะเด้งมาไหม แทน เฮ้ย ไม่มา อาจจะต้องรอสักพัก อ้าวมาแล้วนี่ไง มาแล้วนะคะ Starlight Glimmer ก็มานะคะ ตัวดำเนินเนื้อเรื่องของเรา รู้อะไรไหมเวทมนต์เซนทอร์อาจทำงานต่างไปจากที่ฉันคิดไว้ตอนแรก แต่มันก็ยังอันตรายอยู่ดี ทิกซี่ถือเป็น ตัวอย่างที่ชัดเจนของเรื่องนี้เลย เพราะฉะนั้นฉันก็เลยร่างแผนการสอนใหม่สำหรับโรงเรียนมิตรภาพ เพื่อให้ความรู้เหล่านักเรียนว่าเกิดอะไรขึ้น เมื่อทีเร็กพยายามขโมยเวทมนต์ทั้งหมดในเอเควสเทรียไป ยังไงซะนักเรียนของเราก็ยังไม่โตพอที่จะจดจำรายละเอียดกันได้ทุกคน ดังนั้นเราก็ควรสอนให้พวกเขารู้ ไหนดูซิว่ามีแหล่งข้อมูลโดยตรงอะไรบ้างที่ฉันจะค้นคว้าเรื่องเหตุฉุกเฉินระดับโลกนี้ได้ ส่ง Starlight Glimmer นะคะ ไปค้นหาร้านหนังสือ ไปค้นหาในร้านหนังสือนะคะ ก็ทำ quest ไปลูก 3 นาทีนะคะ นี่นะคะ ร้านหนังสือ เพื่อนๆทุกคนก็น่าจะมีกันแหละเนาะ เราจะเร่งเวลานะคะ เพื่อจะได้ให้ทำเสร็จไว โอเคเสร็จละ ได้เพชรมาเพิ่มอีกหนึ่ง ที่ร้านหนังสือไม่ค่อยมีข้อมูลอะไรเลย ฉันว่าตอนนั้นทั้งเอเควสเทรียคงกำลังวุ่นวายกับความโกลาหลที่เกิดขึ้น จนไม่มีใครบันทึกเหตุการณ์เอาไว้ละมั้ง ฉันก็อยากอ้างอิงแผนการสอนจากประสบการณ์โดยตรงของตัวเองอยู่หรอก แต่แฮ่ๆตอนนั้นฉันอยู่ในช่วงทำตัวร้ายๆน่ะ แล้วก็ไม่ได้สนใจเหตุการณ์รอบตัวเท่าไหร่ด้วย แต่อันที่จริงฉันไปถามโพนี่ที่เห็นเหตุการณ์นี้มากับตาตัวเองได้เสมอนี่นา ทวายไลท์สปาร์เคิลเป็นหนึ่งในโพนี่ที่ช่วยกันปราบทีเร็กตั้งแต่แรก ฉันไปสัมภาษณ์เธอดีกว่า ส่ง Starlight Glimmer ไปสัมภาษณ์ทวายไลท์นะคะ 5 นาที อ่ะ นี่ เสร็จแล้วทุกคน ได้เพชรมาเพิ่มอีก1เม็ดด้วย ขอบคุณที่มาหาฉันนะ สตาร์ไลท์ ฉันพยายามอธิบายเหตุการณ์แวดล้อมให้มากที่สุดเท่าที่นักเรียนของเธอจำเป็นต้องรู้ อย่างเช่น โพนี่บางตัวไม่รู้ด้วยซ้ำว่าหมอนั่นเป็นหัวขโมยเวทมนต์ต่อเนื่อง นานมาแล้วมันเคยพยายามขโมยเวทมนต์จากโพนี่ในเอเควสเทรีย จนทำให้ถูกส่งไปที่ทาทารัสเพื่อชดใช้อาชญากรรมที่ก่อขึ้น แต่วันหนึ่งมันก็หนีออกมาและเริ่มสร้างความหวาดผวาแบบเดิมให้เอเควสเทรียในปัจจุบันอีกครั้ง บรรดาเจ้าหญิงของเอเควสเทรียต้องช่วยกันคิดหาแผนการ และนั่นก็รวมถึงฉันด้วย ตอนนั้นฉันมีปัญหาเรื่องความมั่นใจ ซึ่งเอาไว้เล่ารายละเอียดทีหลังก็แล้วกัน แต่เรารู้ดีว่าถ้ามันขโมยเวทมนต์เอริคอนไปได้ ก็จะแทบไม่มีใครหยุดมันได้อีก ฉันจึงรับมอบหมายให้ปกป้องเวทมนต์เอริคอนเอาไว้ จนกระทั่งทีเร็กจับตัวเพื่อนทุกคนของฉันไป ฉันต้องแลกเวทมนต์ทั้งหมดนั่นกับอิสรภาพของเพื่อนๆ และฉันก็ไม่แน่ใจว่าควรทำยังไงดี แต่ตอนนั้นดิสคอร์ดก็มอบเหรียญตาให้กับฉัน ซึ่งนั่นกลายเป็นจุดพลิกผันครั้งใหญ่ ฉันกับเพื่อนๆทุกคนรีบไปที่ต้นไม้แห่งความกลมเกลียว และใช้เหรียญตาเปิดหีบลึกลับ และปลดล็อกพลังใหม่ให้เรา พวกเราได้รับร่างสายรุ้ง นี่ อีเวนต์6วันนะคะเพื่อนๆ ดูวิธีเล่นก็เหมือนเดิมนะ เหมือนอีเวนท์ที่เราเล่นผ่านมาก็คือเก็บเซฟ เก็บ ก็คือเก็บ sapphire นะคะ เพื่อที่จะมาอัปเกรดพลัง แล้วก็แตะที่ตัวบอสนะคะ สู้บอสไปเรื่อยๆ แล้วมันก็ได้ sapphire แล้วก็มาอัปเกรดพลัง ก็วนไปอย่างนี้เรื่อยๆเลยนะคะ เล่นเหมือนเดิม เพิ่มเติมมาแค่จำนวนวันเท่านั้นเองกับของรางวัลที่น่าสนใจนะคะ เรามาดูของรางวัลกันดีกว่า นี่นะคะ วิธีเล่นก็แบบนี้แหละ กดที่ตัวบอสไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็เอา sapphire มาอัพพลังให้กับเรานะคะ เผื่อผู้เล่นใหม่ยังไม่รู้ ก็ประมาณนี้ ทีนี้เรามาดูรางวัลกันนะคะ รางวัลขั้นที่1เป็นของตกแต่งนะคะ เป็นรูปหีบลึกลับ ใช่ไหม แล้วก็มีสายรุ้งพุ่งออกมา ขั้นที่2เป็นเพชร15เม็ดนะคะ ขั้นที่3 ไม่แน่ใจว่าเป็นร้านค้าไหม หรือว่าของตกแต่ง แต่น่าจะเป็นร้านค้าสักร้านนะคะ ขั้นที่ 4 เป็นเพชร 25 เมตร ขั้นที่ 5 เป็นพิงกี้พายร่างสายรุ้ง ขั้นที่ 6 โอ้โห เป็นทีเล็กทุกคน น่าจะเป็นทีเล็กที่เปลี่ยนร่างได้ด้วยนะคะ ร่างที่ยังไม่ได้ดูดพลังเวทมนต์กับร่างที่ ดูดพลังเวทมนต์มาแล้วก็จะกล้ามใหญ่หน่อย ร่างที่ยังไม่ดูดพลังเวทมนต์ก็จะเป็นร่างผอมๆนะคะ ว้าว เราได้ พิงกี้พาย ทุกคนห้ามพลาดเลยนะ อีเวนต์นี้สำหรับสายฟรีนะคะ ไหนมาดูซิทำไมไม่มีเรนโบว์แดชของเรา อ้าว อ๋อ เรนโบว์แดชเป็นรางวัลคอลเลกชันนั่นเอง คอลเลกชันนี้นะคะ ราคา 1,490 บาท นะคะ ไม่รู้ว่า Android เท่าไหร่นะ แต่ของ Apple นะคะ Apple ราคา 1,490 นะคะ เรนโบว์แดชสายรุ้ง น่าเติมมาก แต่ว่าไม่มีตังค์แล้วอะทุกคน เราคงจะได้แค่พิงกี้พายนะคะ สู้ไม่ไหว 1,490 บายทุกคน บาย บอกเลยว่าบาย เราไม่มีตังค์จริงๆนะ โอ้ แล้วก็มีอีกคอลเลกชันหนึ่ง เป็นคอลเลกชันที่ต้องซื้อ ตัวละครนะคะ ชาว ตัวละครที่เกี่ยวข้องกับทีเร็กนะคะ ไม่บอกเซตรวมเลยเหรอ หรือว่าไม่ขายเป็นเซต ไหนดูราคาที่เป็นเซตนะคะ แอปเปิลแจ็คมาขายนะคะ 1 ตัวราคา 399 บาท แอปเปิลแจ็คสายรุ้ง จะได้แอปเปิลแจ็คสายรุ้งกับเพชร 30 เม็ด แล้วก็สุดปลายสายรุ้งซึ่งเป็นของตกแต่งนะคะ ถ้าจิ้มของตกแต่งชิ้นนี้ไปก็จะมีน้ำพุพุ่งออกมานะคะ ไหนดู Fluttershy 399 เหมือนกัน ได้รั้วน่ารักอีกตั้ง 35 อันเนี่ย แล้วก็ได้เพชรอีก 35 เม็ดนะคะ Fluttershy Twilight Sparkle ได้บัลลังก์เจ้าหญิงทวายไลท์กับเพชร 40 เม็ด ไม่มีบอกเป็นเซตแฮะ นี่องครักษ์ปราสาทเซนทอร์ 399 อันนี้น่าเติมมาก ราชาวอลเล็ก 499 Rarity 499 Rarity ได้เวิร์กช็อปของ Rarity แล้วก็ได้เพชร 30 เม็ดนะคะ ราคาเซตรวมก็ 1,490 บาท ไม่มีเซตนี้ แปลว่าต้องซื้อแยกเอา อันนี้ไม่มีเป็นเซตนะคะ ไม่มีให้เหมารวม ก็คงต้องเลือกเอาถ้าเกิดว่าใครอยากได้นะคะ ตัวละคร ได้ช่างแคนเทอร์ครีก ช่างแคนเทอร์ครีก นี่แหละทุกคน อีเวนต์ใหม่นะคะ สำหรับเราคงไม่ได้เติม เราคงจะได้แค่พิงกี้พายตัวเดียวนะ เป็นอีเวนต์ ระยะกลางนะคะทุกคนไม่ใช่ระยะสั้นก็ใช้เวลาเล่น 6 วันนะคะ สู้ๆนะทุกคนมันมี 6 ขั้น 6 วัน วันแรกก็พยายามผ่านขั้นแรกให้ได้นะคะ พยายามเข้ามาเล่นเกมบ่อยๆ แล้วก็จิ้มแซฟไฟร์ที่เกิดขึ้นตามเมืองนะคะ มันจะเป็นพุ่ง เอ้ย มันจะเป็นพุ่มนะคะ เพชรก็มีแค่ 200 เอง เผื่อใครยังไม่ได้ดูคลิปสั้นนะคะ เรา ไปซื้อ ลูกม้าฮิปโปกิฟมาแล้วนะคะทุกคน เพราะว่าน้องได้บ้านหลังใหม่ด้วย แล้วก็มาเป็นโพนี่ที่สามารถค้นหาเหรียญนำโชคได้นะคะ ให้เรา ในคูทาวนั่นเอง เดี๋ยวให้ดูบ้านน้อง นะคะ เผื่อใครไม่ดูคลิปสั้นที่เราลงไปนะคะ <coughs> อันนี้จะเป็นบ้านของลูกม้าฮิปโปกิฟนะคะ เป็นบ้านแบบนี้ใช้พื้นที่ 5x5 นะคะ บ้านสวยใช้ได้เลยนะทุกคน เป็นบ้านหลังใหม่ในคูทาวนี่ไงบ้านของฮิปโปกริฟนะคะ อันนี้ก็เป็นตัวน้องนะคะ กดดูโมเดลไม่ได้เพราะว่าส่งน้องไปค้นหาเหรียญนำโชคให้เราอยู่นะคะ ก็นี่แหละ สภาพบ้านนะคะ แล้วก็เราไปซื้อโพนี่อีกหนึ่งตัวนะคะ Bright Smile ก็ อยู่บ้านหลังนี้นะคะ Bright Smile สีไม่สดใสเหมือนในร้านค้าเท่าไหร่นะคะ พอซื้อมาก็จะเป็นตัวสีซีดๆประมาณนี้แหละ Bright Smile นะคะ และ Bright Smile เราก็ทำให้เราได้คอลเลคชันหมาหนุ่มสุดเนี้ยบครบนะคะ ตอนแรกเราคิดว่าโพนี่คริสตัลคาบเนี่ยเป็นม้าตัวเมียด้วยซ้ำ เพราะว่า ทั้งผมและที่คาดผมมันเหมือนมาก แต่ว่าก็ดูจากทรงหน้าเนาะน้องหน้าสั้นๆก็เป็นโพนี่ตัวผู้นะคะ นี่แหละคอลเลกชันของเราก็ครบแล้ว และที่ รับเป็นรางวัลก็คือคริสตัล โพนี่คริสตัลพัมนะคะ บ้านอยู่นี่ เป็นตัวนี้นะคะโพนี่คริสตัลพัม นี่ เป็นรางวัลคอลเลกชันเมื่อกี้นะคะ แล้วโพนี่คริสตัลพัมนะคะ ก็ยังอยู่ในคอลเลกชันคริสตัลและผองเพื่อนนะคะ เป็นหนึ่งในคอลเลกชันนี้แล้วเราก็ ทำให้เราได้รางวัลนะคะจากเซตนี้ไป ซึ่งเซตนี้เราได้รางวัลเป็นเพชรนะคะ ประมาณ 70 เพชรมั้ง ถ้าจำไม่ผิด ในเพชรอีก 70 เม็ดนะคะ ก็ ซื้อใบสมัยนี้ก็คุ้มอยู่ จ่ายไป 550 เพชร แล้วก็ได้โพนี่มาเพิ่มอีกตัวด้วย แถมยังได้เพชรกลับมาคืนอีกนะคะ ก็คุ้ม แต่ก็เสียดายอยู่เพราะว่า เพชรมันก็ตั้ง 550 เนาะ ถ้าเรา รอจนมาถึงวันนี้อ่ะ เราก็ได้ซื้อ ตัวนี้นะคะ องครักษ์ปราสาทเซนทอร์นะคะ ที่เราอยากได้ เพราะว่าลดจาก 700 แล้ว 490 เลยลดมา 30% นะคะ โอเค กองแซฟไฟยังไม่เกิดเนาะ น่าจะรออีกสักพักมันถึง เกิดแล้วนี่ไง ก็จะเป็นกองอย่างนี้นะคะ เพื่อนๆก็มาจิ้มได้เลย พยายามเข้าเกมบ่อยๆมาจิ้มนะ แล้วก็ quest เป้าหมายวันนี้เราทำเสร็จหมดแล้วนะคะ ส่วนกระดานคะแนนเนี่ยเราไม่หวังเลย เพราะว่ารางวัลก็เป็นเพชรนะ ไม่ใช่ตัวละคร เพราะว่ามันเป็นตัวละครที่เรามีแล้วนั่นเอง ก็อยู่อันดับ 551 นะคะ เป้าหมายเราต้องทำแค่ให้มันได้ 120 เต็มทุกวันก็พอ เพื่อที่จะมาเก็บเหรียญตาแล้วเราก็จะแลกแคทเทลเป็นตัวต่อไปนะคะ โอเค คลิปวันนี้ก็ไม่มีอะไรนะ เราไม่ได้ซื้อผู้ช่วยนะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะเล่นอีเวนต์นี้ทันกันเนาะ เราจะมาผ่านไปด้วยกันนะทุกคน เรามาทำเป้าหมายแรกก่อนก็คือวันนี้เราต้องผ่านขั้นที่1กันนะ เพื่อรับของตกแต่งนะทุกคน โอเค งั้นไว้เจอกันวันพรุ่งนี้นะคะ เดี๋ยววันพรุ่งนี้มาอัพคลิปใหม่เนาะ เพราะว่าเป็นอีเวนท์ที่ยังไม่เคยเล่น ก็จะมาอัพคลิปทุกวันนะคะ เพื่ออัปเดตสถานการณ์ โอเค ไว้เจอกันนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมกันด้วยนะคะ